วันนี้จะมาบอกวิธีการยืนยันตัวตน ผูกบัตรประชาชน ผูก ไอ ดี ไลน์ อ่าเปลี่ยนรูปแล้วก็ ผูกบัญชีธนาคารนะคะ ทุกคนคะเข้ามาตรงหน้านี้นะคะ ใครที่เป็น partner แล้วนะคะ ตรงนี้ตำแหน่งจะเป็น partner นะคะ ตรงนี้บียังเป็น customer อยู่นะ อันนี้อันเก่านะคะ เสร็จแล้วค่ะมาตรงบัญชีด้านล่างค่ะ กดเข้าไปตรงบัญชีนะคะอ่ะมันจะมาหน้านี้เนาะนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กดไปตรงข้อมูลส่วนตัวค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะอ่ะใส่รหัสล็อกหน้าจอของเรานะคะ เสร็จแล้วมาตรงหน้านี้ค่ะ รูปของเราเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ ชื่อที่แสดงตรงนี้นะคะ เป็นชื่อจริงของเราได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หรือเป็นชื่อบริษัทของเราก็ได้นะคะ ที่ใช้ รับ เงิน นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เบอร์โทรศัพท์ถ้าใครยังไม่ได้ใส่ก็ใส่ ไอ ดี ไลน์ ถ้าใครยังไม่ได้ใส่ก็กดใส่กดลองกดเข้าไปดูค่ะ ตรงนี้สามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ พอพิมพ์แล้วนะคะ มันจะให้กดบันทึกตรงนี้ กดบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดมาค่ะ ใส่ข้อมูลให้ครบทุกอย่าง ชื่อ Facebook ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะสำคัญมากยืนยันตัวตนตรงนี้นะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะคะ ตรงนี้กรอบสีแดงนี่คืออ่าคนไทยนะคะ ถ้าเป็นต่างชาติก็มากดตรงหนังสือเดินทางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลองกดเข้าไปดูค่ะ กดถัดไปด้านล่างนะคะ อ่าและตรงนี้นะคะเราก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนเอากล้องตรงนี้นะคะอ่าบัตรประชาชนขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนได้เลย เสร็จแล้วกดยืนยันตัวตนค่ะ รอแอดมินอนุมัตินะคะอ่ะรอแอดมินอนุมัติตามคิวงานเนาะเสร็จแล้วกดออกค่ะ กดออกอีกหนึ่งรอบนะคะ บัญชีธนาคารตรงนี้นะคะ เพื่อนๆขามาใส่นะคะแอดบัญชีธนาคารได้เลยนะคะ ลองกดเข้าไปดูค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถเพิ่มบัญชีธนาคารได้นะคะ จะเป็นไทยพาณิชย์กรุงไทยกรุงเทพอะไรได้หมดค่ะอ่าขั้นต่ำเนาะสองบัญชีค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ กดเพิ่มบัญชีค่ะ นะคะ ใส่ชื่อธนาคารนะคะ มันจะมีให้เลือกเนาะกด drop down ลงมาด้านล่างค่ะ เนี่ยค่ะอ่าธนาคารเยอะแยะเลยค่ะ กดเลือกได้เลยนะคะ กดเลือกได้เลย เสร็จแล้วนะคะ กดเลือกสาขาใส่ชื่อบัญชีให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเราจะเอาบัญชีนี้ตั้งเป็นบัญชีหลักก็ติ๊กถูกตรงบัญชีหลักตรงนี้ แต่ถ้าให้เป็นบัญชีรองก็กดติ๊กออกตรงนี้ออกค่ะ นะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ ด้านล่างกดบันทึกด้านล่างอันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปตั้งค่าตรงนี้ให้ครบนะคะ ถ้าที่อยู่ในการจัดส่งจะกดตั้งก็กดตั้งเข้าไปได้เลยค่ะ อ่านะคะ เพิ่มที่อยู่ในการจัดส่งได้นะคะ สามารถเพิ่มสูงสุดได้ถึงห้าชื่อนะคะห้าที่นะ ก็กดเพิ่มที่อยู่ได้เลยค่ะ อ่ะกดออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อมูลของเรานะคะ ถ้าเป็นการยืนยันตัวตนรอแอดมินอนุมัติด้วยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ